สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาติดตามนะการ ฟื้นฟูแบตเตอรี่ลิเธียมอีกแล้วนะสำหรับแบตเตอรี่ที่จะทำก็คือเป็นแบตซองนะที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือเป็นแบตซองขนาด 20 แอมป์นะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะผมซื้อมาเป็นงานช่างนะเอามาเช็คแล้วมีอยู่ 1 ก้อนที่มีไฟนะนอกนั้นไม่มีไฟนะลองดูว่า หลังจากที่ลองทำการชาร์จฟื้นฟูเนี่ยแบตเตอรี่ทั้งหมดจะกลับมาใช้งานได้ไหมนะแล้วก็มีแบตเตอรี่ลิเธียมอันนี้ของใหม่นะ เพิ่งมาส่งนี่ ใหม่กิฟเลยนะตัวนี้เป็นฟอสเฟตเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นขนาด 50 แอมป์นะ 50 แอมป์เต็มนะ test ความจุได้อยู่ประมาณ 59 แอมป์นะเกือบ 60 นะแต่ขายในนามราคา 50 แอมป์นะ มีขั้วพร้อมนะ 3.2 โวลต์ชาร์จเต็มอยู่ที่ 3.65 นะอันนี้มีออเดอร์ท่านหนึ่งเขาสั่งไว้นะว่าจะทำเป็น power box ไว้เดินทางนะ ถ้าสนใจก็สั่งประกอบได้นะมีชุดหนึ่งนะกำลังเดินทางมา 280 แอมป์ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะ 280 แอมป์นะตัวใหญ่นะแต่เป็นงานมีตำหนิอันนี้ก็ขออุบไว้ก่อนนะเพราะว่าของยังไม่มานะ นี้เรามาดูกันนะในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมแบบซองที่ว่าเนี่ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ทั้งหมด 5 ก้อนนะมีอยู่ก้อนหนึ่งที่ยังมีไฟอยู่นะก็คือน่าจะเป็นก้อนนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะนอกนั้นไม่มีไฟเลยก็คือมันเป็นศูนย์หมดเลยนะ ก็ซื้อมาเป็นงานช่างเนาะถ้าใช้ได้ก้อนหนึ่งถือว่าคุ้มอ่ะเพราะว่าเอามาแค่300น่าจะ300 บาทเองนะใช้ได้ก้อนหนึ่งคือโอเค ผมก็ถือว่าโอเคละพอละไม่มีอะไรน่ากังวลนะ เราซื้อเป็นงานช่างเองนะเดี๋ยวเรามาดูความต้านทานกันนะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ อ่ะตามนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะวัดให้ดูก่อน 2.3 ความต้านทานขึ้นไป15กว่า 15.9 นะ โวลต์ 2.3 ไม่รู้เห็นไหมนะ เดี๋ยวผมจะวัดที่เหลือนะอันนี้คือมีไฟ ก้อนที่เหลือนะ วัดเรียงกันเลย ต้องมา mark บวกลบด้วยนะถ้าเกิดว่า mark ไม่ถูกก็เดี๋ยวจะงานเข้าอีก อันนี้ไม่มีเลยความต้านทานขึ้นไป60กว่า แบตซองพวกนี้ต้องระวังนะอย่ากระแทกแล้วก็อย่าเอาอะไรไปจิ้มมันเดี๋ยวจะได้ เห็น คาร์บอม เดี๋ยวจะได้เห็นบึมบัมบึมบัมกันนะ มองไม่เห็นโอเค40 มิลลิโอห์มโวลต์ไม่มีเลยนะ พวกนี้จะไม่มีโวลต์เลยนะ แล้วเราจะชาร์จขึ้นมายังไงเราจะฟื้นฟูยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะผมจะเอาแค่ก้อนเดียวก่อนนะ อันนี้ 0.5 มิลลิโอห์ม โวลต์อยู่ที่ 0.24 นะ 26 มิลลิโอห์มโวลต์เป็นศูนย์เลยนะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะทำดูก่อนสำหรับก้อนที่มีไฟอยู่ 2.5 มีอยู่ก้อนเดียว น่าจะก้อนนี้อุ้ย นะเขาใส่ฉนวนมา ตัวนี้ก็เป็นฉนวนนะฉนวนในการประกอบขั้นระหว่างเซลล์ก็คือเป็นไมก้า สีเหลืองกับตัวสีเขียวนะ อันนี้ก็ยังติดไว้อยู่เนี่ยไมก้านะ กันช็อตนะระหว่างเซลล์เพราะว่าตัวถังมันเป็น เคสโลหะก็ต้องระวัง ในการลัดวงจรนะ โอเคนี่มีโวลต์อยู่ 2.3 นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะในการทำ ฟื้นฟู แนะนำให้ใช้ตัว ภาคจ่ายไฟที่สามารถปรับได้ต่ำๆนะ อย่างเช่นตัว switching นะ switching พวกนี้นะ เนี่ยพวกเนี้ยนี่ตัวเนี้ย ฝุ่นเยอะหน่อยนี่ ตัวนี้นะครับนะ ของแมนเวลนะปรับได้สูงสุดแค่5โวลต์นะแล้วก็ต่ำสุดน่าจะได้ประมาณสัก1โวลต์นะเดี๋ยวจะลองปรับดูนะไม่ได้ใช้นานแล้วฝุ่นมันเกาะ เดี๋ยวจะเอามิเตอร์วัดไฟด้วยนะ เพราะถ้าเราปรับสูง เดี๋ยวกระแสมันจะสูงมากเวลาเราจิ้มแบตลงไป โอเคก้อนนี้มันมีอยู่ประมาณ2โวลต์กว่าๆ 2.3 นะเดี๋ยวเราจะปรับสักประมาณ3โวลต์นะ ปรับสักประมาณ3โวลต์นะ โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดไฟแป๊บหนึ่ง ผมจะใช้ไฟจากตัว รถพ่วงข้างอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กนะ ตอนนี้ ก็ติดแล้วไฟติด เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์ดูก่อนว่าตอนนี้โวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ 3.6 นะ 3.6 โวลต์นะ มันจะทำลำบากนิดนึงฮะเดี๋ยวผมจะต้องปรับลงนะให้เหลือสักประมาณ3โวลต์ นะ ทำยากนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเครื่องมือช่วย แล้วก็ค่อยๆปรับลง ตัว switching นี้เราก็สามารถหาซื้อได้ตามกลุ่มนะแล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์ก็มีขายนะของ Manwell ค่อนข้างดีแล้วเราก็มาเปลี่ยน volume ให้เป็น แบบตัวนี้ที่ว่าเป็นทดรอบ มันจะปรับได้ละเอียดเลย เอาสักประมาณ3ก็ได้ครับ มันจะลงมาประมาณ3เนี่ย 3.2 แล้ว มันต่ำสุดแค่ 3.2 3.23 ไม่แน่ใจน่าจะแค่นี้ มันต่ำกว่านี้ไม่ได้ละ ใช่ มันต่ำได้แค่ 3.2 เดี๋ยวจะลองคีบดูแล้วเราก็คล้องดูแอมป์ นะถ้าแอมป์มันสูงเกิน 5 แอมป์เพราะก้อนนี้มัน 20ไงผมจะไม่ให้มันเกิน 5 แอมป์ ถ้าเกิดมันเกิน 5 เดี๋ยวจะอันตราย มันจะ overcharge นะมันจะเกิน C rate ของมัน ผมไม่รู้สเปคตัวนี้นะแบตตัวนี้มันสเปคเท่าไหร่ไม่แน่ใจ นะคีบดู ทำงานแล้วพัดลมทำงานแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลอง คล้องวัดแอมป์ดูนะถ้าช่วงที่เราคีบเนี่ยแอมป์ก็จะขึ้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนะครับปรับกล้องนิดนึงนะ โอเคจะได้เห็นชัดๆนะ ผมจะตั้งมิเตอร์เป็น คล้องวัดแอมป์ไว้นะ นี่15 แอมป์14 แอมป์ ค่อนข้างสูงอยู่2 แอมป์ ค่อนข้างสูงนะกระแสค่อนข้างสูง ผมจะคีบแล้วก็ออกนะ ก็พยายาม แตะ แล้วก็เอาออกนะ ลิเธียมมันไม่เหมือนพวกแบตน้ำนะคือเราไม่สามารถที่จะ overcharge นานๆถ้าเกิดว่ามัน กระแสมันสูงนะผมกลัวจะบวมเพราะตัวนี้เป็นแบตซองโอกาสบวมระเบิดมันมีสูงกว่านะพวกแบตก้อนนะ แต่ถามว่าสามารถชาร์จได้เต็มที่เท่าตัวมันได้ไหมได้ครับ ลงมาแล้วประมาณ9แอมป์ เนี่ยประมาณ 8-9 แอมป์ 8 แอมป์ไม่รู้เห็นไหม นี่ 8-9 แอมป์ ประมาณ 9 แอมป์ปลดออก แล้วก็คีบใหม่ แบต 20 แอมป์นะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 8 แอมป์ 9 แอมป์ C rate จะอยู่ประมาณเกือบ 50% นะ เกือบ 50% 50% คือชาร์จอยู่ 10 แอมป์นะจริงๆแบตซองสามารถชาร์จได้เต็มความจุมันแหละแต่ว่า ถ้าเกิดว่าแอมป์สูงงี้เราต้องคอยดูว่ามันมีอาการบวมขึ้นมาไหมอะไรพวกนี้เนี่ยเหลือ 7 แอมป์ละ เพราะว่าโวลต์ของตัว แบตเตอรี่กับแหล่งจ่ายเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วนะ นี่ประมาณนี้นะให้ดูตามชั้น เราจะต้องจับตาดูนะเราอย่าปล่อยคีบแล้วปล่อยแล้วเดินไปไหนไม่ได้นะถ้าเกิดว่ามันบวมมันเกิดอันตรายขึ้นมามันระเบิดนะ ยิ่งเป็น NMC เนี่ย เป็นรูปแบบซองเนี่ยบวมขึ้นมาระเบิดนะอันตรายเหลือ7แอมป์6แอมป์ละ ถ้าอย่างเงี้ยคือโอเคนะเหลือลงมาอยู่ประมาณ7แอมป์6แอมป์5แอมป์ได้แต่ช่วงแรกให้เราคีบปล่อยคีบปล่อยนะ ให้ดูกระแสว่ามันสูงมากไหมที่ว่าเราคีบ แต่ถ้าเกิดว่าพวกที่ไฟหมดมาเลยเนี่ยเหลืออยู่6แอมป์กว่าเห็นไหม6แอมป์กว่าถ้าอย่างเงี้ยคือปลอดภัยนะสัก5แอมป์6แอมป์ถือว่าโอเคไม่มีปัญหานะ เนี่ย5แอมป์นะ5.9 6แอมป์ แบตไม่มีอาการบวมไม่มีอาการร้อนเนี่ยเราต้องจับไว้ด้วยนะนี่ ผมทำไว้นะ ต้องจับไว้นะ เราดูแอมป์เราดูไงภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ ถ้าไม่มีอาการอย่างอื่นเราก็ชาร์จทิ้งไว้ได้นะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าแหล่งจ่ายเราหาในลักษณะของแหล่งจ่ายที่เป็นกระแสต่ำอย่างเช่นอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ต่อจากรถแบตเตอรี่รถก็ได้ครับนะ ให้เป็น แอมป์ต่ำๆพวกอินเวอร์เตอร์100 วัตต์200 วัตต์พวกนี้ได้ถ้าเกิดว่ามัน โหลดมันสูง อินเวอร์เตอร์มันจะตัดก่อนนะผมใช้อินเวอร์เตอร์จากในรถซาเล้งพ่วงข้างผม300 วัตต์พอนะถ้าเกิดว่าพวกนี้มันกระแสมันสูงมันก็จะมีโอกาส ตัดก่อนนะ แล้วนี่ไงเหลือ4แอมป์นะ เหลืออยู่4กว่าแอมป์นี่4แอมป์กว่าก็คือแรงดันของแบตเตอรี่มีค่าขึ้นมาเพื่อใกล้เคียงกับแหล่งจ่ายนะแหล่งจ่ายที่จ่ายอันนี้เราก็จะชาร์จถึง 3.65 โวลต์ นะอันนี้เราชาร์จเซลล์เดียวก่อนแต่ว่ามันจะมีอีก4เซลล์นะ4เซลล์พวกนี้คือโวลต์มันมาต่ำเลยมันเหลืออยู่แค่หลัก0 จุดเท่าไหร่เนี่ย เราต้องใช้ แหล่งจ่ายตัวอื่นนะที่ไม่ใช่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ปรับลงต่ำกว่า 3.2 ไม่ได้นะ ก็จะต้อง ใช้ switching ที่สามารถปรับ ลงไปต่ำๆได้นะให้เหลือสักประมาณ 0.5 เนี่ยได้อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมซื้อไว้ทำนี่ตัวนี้ ตัวใหญ่นี่ นะใหญ่มากนะ เราดูสเปคเขาจะปรับได้เท่าไหร่ เนี่ย0ถึง24 โวลต์ 0.1 แอมป์ถึง 33 แอมป์นะเราปรับแอมป์ปรับโวลต์ได้ตัวนี้ปรับแอมป์ปรับโวลต์ได้นี่ volume มี2ตัวแยกกันเลยโวลต์กับแอมป์แยกกันนะครับทุกตัวลงศูนย์หมดแล้วก็เราเสียบไฟแล้วก็วัดไฟ วัดโวลต์วัดแอมป์นะ อ่ะเรามาดูกันนะกล้องเบลอซะแล้วนะ ตอนนี้กระแสอยู่ที่เท่าไหร่ นะ แบตเตอรี่ไม่มี ความร้อนไม่มีอาการบวมเพิ่มเติมนะ ทีนี้เราก็จะปรับโวลต์ขึ้นไปเป็น step นะให้อยู่ค่า max charge นะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ3แอมป์หน่อยๆเนี่ย 3.5 เห็นไหม ถ้าเราทำฟื้นฟูพวกนี้เราจะต้องมีเครื่องมือเพิ่มเติมนะฟื้นฟูแบตเตอรี่ลิเธียมอาจจะต้องมีนี่คลิปแอมนะ มีคลิปแอม1ตัวแล้วก็ตัว switching ที่ปรับค่าได้แบบนี้ นะ1ตัวแล้วก็ตัวที่ปรับลงศูนย์ได้นะปรับต่ำได้ที่สำคัญก็คือจะต้องมีตัวนี้ ตัววัดค่า ต่างๆของแบตลิเธียมเนี่ยเราวัดเป็นรายเซลล์ต้องใช้เป็นตัวมิเตอร์ตัวนี้นี่ แคปรูปไป หาซื้อได้นะตัวนี้ราคาไม่แพง1,000 กว่าบาทนะ จำไม่ได้ว่าพันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ก่อนนะชาร์จจนกว่ากระแสมันจะลงไปต่ำนะเราค่อยมาเร่งโวลต์ให้อยู่ในค่า top charge หรือว่าแรงดันสูงสุดของแบตเตอรี่ เซลล์ลิเธียมตัวนี้นะ นี่ที่ประมาณ3 แอมป์นี่ เห็นไหม นี่ประมาณนี้นะ โอเคนะแต่ส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งจะต้องใช้ switching อีกตัวในการทำเพราะว่ามันจะปรับลงศูนย์ได้นะตัวนี้ผมจะใช้ตัวนี้ทำ นี่ตัวนี้ switching ตัวนี้นะ ปรับโวลต์ปรับแอมป์อิสระนะเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ